สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูขนมตาลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะ ก็มี แป้งข้าวเจ้านะคะ สามร้อยกรัม ผงฟู หนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือ ครึ่งช้อน ยีสต์แห้ง สองกรัม เนื้อตาล สามร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย สามร้อยห้าสิบ กรัม หัวกะทิ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม มะพร้าวขูดตามชอบ มะพร้าวของเรานะคะ ก็ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ นี่นะคะ ลักษณะของมะพร้าวทึนทึกนะคะ ไม่แก่หรือว่าไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ วัตถุดิบทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาทำในส่วนของแป้งก่อนนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อตาลนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นวดให้เข้ากันดีเลยนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า แป้งกับเนื้อตาลจะเข้ากันดีนะคะ เนื้อตาลของเราหอมมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ใส่ลงไปทีละนิดก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเติมหัวกะทิลงไปนะคะ เติมไปทีละนิดนะคะ จากนั้นก็บีบนวดให้เข้ากันดีเลยค่ะ ค่ะ พอนวดแป้งกับเนื้อตาลเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำตาลทรายที่เหลือลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ ผงยีสต์แห้งค่ะ แล้วก็ผงฟูนะคะ จากนั้นก็นวดให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เราใช้ตะกร้อมือช่วยก็ได้นะคะ เราจะนวดแป้งสักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำกะทิที่เหลือลงไปนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ผสมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาฝามาปิดไว้นะคะ จากนั้นก็นำไปตากแดดค่ะ สองชั่วโมงนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ตากแดดได้ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะคะ นี่นะคะ แป้งของเราฟูมากๆเลยนะคะ สังเกตได้จากมีฟองขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามานึ่งกันเลยนะคะ นี่นะคะ กระทงใบตองที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราตักขนมใส่กระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะโรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามานึ่งขนมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนที่เรานึ่งขนมนะคะ เราจะต้องนึ่งตอนที่น้ำเดือดจัดๆเลยนะคะ เรานึ่งแบบน้ำเดือดจัดๆนะคะ จะทำให้ขนมของเราออกมาฟูสวยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมตาลของเราก็สุกดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นมาชิมนะคะ ฟูสวยมากๆนะคะ แป้งนุ่มมากเลยนะคะ แป้งนุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ อืม อร่อยนะคะ ความหวานเค็มมันกำลังดีเลยนะคะ ร้อนมากๆนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปกับเมนูขนมตาลนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ